สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 ธันวาคม 2565 วันนี้เราก็จะไปดู Top Money in Stock นะครับที่เป็นแนวโน้มที่มีราคาของเงินนะครับนักลงทุนให้ความสนใจนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
ใส่เงินเข้ามามากหน่อยในแต่ละตัวนะครับ ก็หมายความว่าเขามี volume เยอะ มี money in เข้าไปเยอะนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจะเก็ง หรือว่าพยากรณ์ได้ว่ามีโอกาสจะเป็นยังไง เราจะเข้าไปดูแต่ละตัวนะครับ เพียงไม่กี่ตัวนะครับ ก็ มาแนะนำให้ท่านนะครับ ตัวต้นๆนะครับ ก็ได้เลยนะครับ วันนี้เซตปิดที่ 13 จุดลบ 13.80.08 จุดนะครับ ก็คือเซตอยู่ที่ 1,620.28 เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าตลาดนั้นแดงกันทั่วหน้าเลยนะครับ แดงกันทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าทางเวียดนามนะครับ เขียวแล้วก็ค่าน้ำมันก็บวกขึ้นมานะครับ แล้วก็ ค่าเงินบาทนะครับก็แข็งค่าขึ้นไปแล้ว แต่ประเด็นคือเงินเยนนี้ก็ ดูเหมือนจะอ่อนค่าขึ้นนะครับ เดิมทีอยู่ที่ 136 นะครับอยู่ที่130 35 บาท 35 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 336.84 ก็ถือว่าอ่อนค่าขึ้นมานะครับ ค่าเงินบาทไทยก็ยังแข็งค่าอยู่ครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าขึ้นมานะครับ เป็น 34.95 นะครับ เดิมทีอยู่ที่ 34.6061 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ ranking นะครับ ว่านักลงทุนให้ความสนใจ ในหุ้น Top Money In นะครับ เราต้องดูที่ Top Money In นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัว คล้ายๆจะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าจังหวะหุ้นแต่ละตัวนั้นถ้าเกิดขึ้นมาตัวแรกๆนี่ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ก็น่าสนใจนะครับ ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นปตท GC นะครับปตท GC เราก็จะดูก่อนนะครับว่าเขา มี F45 หรือผลการดำเนินงานสรุปนะครับ3ไตรมาสนั้นเป็นเช่นไรนะครับ เราก็ค่อยๆเลื่อนดูนะครับหา F45 แบบฟอร์ม F45 ให้ได้นะครับว่าเขา เป็นยังไงทำไมถึงมีคนต้องการหรือคนเข้าซื้อในวันนี้นั้นบวกขึ้นไปถึง 0.50 0.50 สตางค์นะครับ ก็อยู่ที่ 47 บาทนะครับ เราจะเข้าไปดู F45 นะครับ กดเข้าไปใน F45 นะครับ ผลการดำเนินงานยังขาดทุนมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับใน 3 ไตรมาสล่าสุดนะครับคือ 9 เดือนนะครับ ปีก่อนนั้น ปตท GC นั้นทำกำไรทะลุเป้าหมายไปที่ 41 ล้านนะครับ ปี 64 นะครับทำกำไรไปอย่างทะลุทะลวงนะครับ 41 ล้านนะครับ กลับมาที่ปี 65 ครับ ปรากฏว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรนะครับ ขาดทุนไป 7.84 ล้านบาทไอ้84 ล้านพันล้านบาทนะครับ หน่วยเป็นพันล้านบาทนะครับ อยู่ในวงเล็บด้วย ในวงเล็บคือขาดทุนนะครับ ขาดทุนไป 7 ล้านนะครับ เมื่อดูเทียบใน 2 ไตรมาสนะครับ ก็คือ 6 เดือนนะครับ ของปี 64 นั้นอยู่ที่ 7 ล้านนะครับทำกำไรนะครับ เปิดวงเล็บออกนะครับ คือทำกำไรได้ 7 ล้านกว่านะครับ ส่วนปี 65 นั้น ขาดทุนไป 13 ล้านนะครับ โอ้โห ถือว่า ลงทุนทรุดอย่างหนักเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าพอมา 9 เดือน 9 งวดก็คือทำกำไรย้อนกลับมาเหลือขาดทุนเพียง 7 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าฟื้นตัวกลับคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเราดูอย่างนี้ทุกท่านจะว่ายังไงครับ ราคาหุ้นจะเป็นยังไงครับ นะเราต้องเข้าไปดูที่ตรงการสรุปนะครับไฮไลท์ของเขาไว้หน่อยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไปเพียง 3.87% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.57% แล้ว 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 2.17% นะครับ ตัวนี้หา PE ไม่มีนะครับ แต่ว่ามี yield นั้นอยู่ที่ 7.96 นะครับ แล้วก็ EPS นั้นก็คือลบ 1.73 ก็ถือว่าน่าจะไม่ได้มีการปันผลนะครับ เพราะว่าการทำกำไรให้ในหุ้นแต่ละตัวนั้นติดลบนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดูสภาพทั่วไปมาทำกำไรกับหุ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ปันผลนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าการเดินทางของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูนะครับว่าเข้าไปดูสำหรับการเดินทางของราคาหุ้นของเขานะครับว่า ตอนนี้ราคาหุ้นนั้นเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะเข้าไปดูราคาหุ้นกัน เมื่อเข้ามาดูในราคาหุ้นนะครับ ก็จะเห็นจังหวะเห็นแนวโน้มต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับราคานั้นก็ยังอยู่ป้วนเปี้ยนใกล้ๆเส้น200วันนะครับ ป้วนเปี้ยนใกล้ๆเส้น200วัน แล้วก็พยายามจะยืนทะลุเส้น200วันให้ได้นะครับ ก็ในที่สุดก็ทะลุขึ้นไปนะครับ คือเขามีการ test เส้น200วันนี้ 3 2 3 ครั้งแล้วครับ test ที่ 1 test ที่ 2 test ครั้งที่ 3 ขึ้นไปแล้วก็ผ่านไปแต่ว่า ลังไม่อยู่นะครับ ก็ ตกลงมาแล้วก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นั้นมี volume เข้านะครับ ราคาก็เลยยืนอยู่เหนือเส้น200วันได้นะครับประเด็นก็คือว่าถ้าสามารถยืนเหนือเส้น200วันได้แบบนี้นะครับ ราคาก็ยังคงจะมีโอกาส เพราะว่า gap คือระหว่าง ราคาปัจจุบันถึงเส้น linear regression สูงสุดนั้นนะครับ ก็คือ อยู่ที่ 49 บาทนะครับ 49 บาท 80 ราคาตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 47 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ทำกำไรขึ้นไปจาก 47 บาทขึ้นไปได้อีกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อดูอะไรเรียบร้อยก็มาดูที่ volume นะครับ ราคาของ volume วันนี้ก็เข้ามานะครับ แล้วก็ดู ADX นะครับ ADX ก็มี D ลบอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ MACD ก็ยังคงมี อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวเส้นสัญญาณนะครับ แล้ว RSI ก็อยู่ที่ประมาณ 54 ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up เพราะฉะนั้นราคาอาจจะพุ่งต่อขึ้นไปได้นะครับสำหรับวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดว่ามี volume เข้านะครับเพราะนั้น ตัวของปตท GC ก็ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ถ้า volume ยังคงเข้านะครับ อันนี้ต้องเปรียบเทียบกับ volume นะครับจังหวะก็จะเห็นว่าราคานั้น มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดท่านพิจารณาดูแล้วนะครับ ท่านจะเก็งกำไรระยะสั้นก็สามารถทำได้นะครับก็คือเขาจะมีราคาขึ้นไปสูงสุดก็น่าอยู่ที่ 49 บาทนะครับแต่ถ้าราคาต่ำสุดก็น่าจะเป็น ราคาป้วนเปี้ยนอยู่ระหว่าง 46 บาท 47 บาทนะครับ ก็ถ้าดูผลการดำเนินงานของเขาแล้วก็ดู PE ไม่มีเราก็ดู yield เขาก็สูงนะครับแต่ว่า EPS เขาไม่มีเขาติดลบนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอาจจะไม่มีการปันผลนะครับเรากล่าวไปคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับทุกท่านต้องรอดูแล้วก็รอพิจารณาดูอีกทีนะครับถึงตัวนี้นะครับว่า ท่านจะได้ตัวปันผลหรือเปล่านะครับต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ว่าในตำแหน่ง ของ indicator ก็ยังคงเป็นแนวโน้มบวกนะครับเป็น sideway จะ sideway ขึ้นไปได้นะครับหลังจากที่ยืนอยู่เหนือเส้น200วันนะครับก็ต้องใจเย็นแล้วรอดูต่อไปนะครับสำหรับปตท GC เราไม่ขอฟันธงนะครับเพราะว่าหุ้นทุกตัวนี้มันมาจาก ranking ของโปรแกรม Aspenmobile นะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำมาตีแผ่แล้วก็เล่าให้ถึงแนวโน้มแล้วก็ราคาให้รับทราบนะครับท่านนักลงทุนจะได้รับทราบกันแล้วก็ท่านก็นำไปวิเคราะห์ต่อหรือว่านำไปตัดสินใจต่อในการลงทุนหรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องใช้สติแล้วก็ต้องใช้สตางค์ให้ดีนะครับถึงจะมีสตางค์กลับมานะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับตัวถัดมานะครับที่เราจะกล่าวตัวถัดไปก็คือตัว GPSC นะครับก็มีนักลงทุนเข้าเอาเงินเข้าเป็นระดับที่2นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง2บาททีเดียวนะครับจากนะครับราคานะครับ69 บาทนะครับต่ำสุดวันนี้นะครับพุ่งขึ้นไปถึง สูงสุดก็คือ 73 บาทจุด25 แต่ว่าสุดท้ายลงมาปิดที่ ราคา 72.50 บาทนะครับก็ดู bid offer นะครับก็จะเห็นว่าราคา น่าจะกลับมาที่ 72.50 บาทพอดีนะครับในการปิดนะครับเพราะว่ามีแรงต้านไว้ที่ 73 บาทนะครับที่ 1 ล้านนะครับทีนี้เราก็มาดูที่ตัวไฮไลท์ของเขานะครับก็ดูการดำเนินงานของเขา 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7.41% แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7.41% เช่นเดียวกันกับ 1 เดือนกับ 3 เดือนนะเท่ากัน แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3.94% นะครับอาหารมาดูนะครับว่า PE นั้น 8 สูงถึง 11.90 ทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นดีนะครับที่มี PE ให้เห็นนะครับ ดูที่ yield นะครับก็อยู่ที่ 2.07 ถือว่าดีนะครับทำ yield ได้ 1 1 1%ขึ้นไปนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับหันมาดูที่ EPS นะครับเป็นการตอบแทนหุ้นแต่ละตัวนะครับ ถือหุ้น 1 ตัวก็ตอบแทนมีมูลค่าถึง 0.47 นะครับ ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ มี yield แล้วก็มี EPS นี่ 0.74 ถือว่าสูงทีเดียว แล้วก็ ถ้าดูแนวโน้มจังหวะมันก็จะค่อย sideway กลับขึ้นสูงขึ้นไป เพราะว่า จริงๆ ราคาพอวันพรุ่งนี้ราคามันก็จะมาตั้งเป็น bid อยู่ที่ 72.50 ใช่ไหมครับ แล้ว offer ก็จะโล่งว่างแล้วมันก็จะย่นไปที่ 73 บาทนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ว่าเราจะดูด้วยความมั่นใจก็เข้าไปดูที่ตัวกราฟนะครับ กราฟจะเป็นตัวบอกแล้วก็บ่งชี้ชัดนะครับมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ ต้องเข้าไปดูที่กราฟนะครับสักครู่นะครับ เมื่อเราเข้ามาดูที่กราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่า overbought ด้วยนะครับ หมายว่า RSI นั้นขึ้นไปอยู่เลย 70 ขึ้นไปนะครับ ก็หมายว่าพอเลย 70 ปุ๊บเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ MACD เป็นจังหวะที่ดีนะครับ อยู่เหนือเส้น zero แล้วก็มี ADX กับ DI บวกนั้นอยู่เหนือ DI ลบนะครับเราก็มีvolume เข้านะครับ ราคาก็เลยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือในวันถัดไปนั้นก็มีโอกาสที่จะราคา ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพราะอะไรครับ จากที่เราเคยเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ว่าการดูกราฟของเรานั้นเราจะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะครับ โดยนะครับเกณฑ์ในการพิจารณาของเราก็คือ เราจะพิจารณาจากราคาเมื่อเทียบกับเวลาไปทางขวามือเป็น Infinity นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดหรือกรอบ linear regression ต่ำสุดเมื่อไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปสูงสุด พอสูงสุดเสร็จมันก็จะ sideway down ลงมา แล้วก็ sideway เป็นอย่างนี้เป็น sine wave ไปทางขวามือโดยเป็น infinity นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็จะเห็นว่าตัวนี้ลงต่ำสุดเสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ยืนที่จุดสูงสุด เรียบร้อยเสร็จ จังหวะจากจุดสูงสุดเสร็จ มันก็จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ มันจะ sideway ด้านข้าง มันจะค่อยๆ sideway มาด้านข้างนะครับ จะค่อยๆ sideway มาด้านข้าง แล้วก็ sideway down ลงมาอีกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มทั่วไปนะครับ ก็คือว่าประเด็นก็คือว่ามันอาจจะ ขึ้นไปเลยเส้น2ร้อยวันขึ้นไปพุ่งทะลุ แล้วก็ย่อตัวลงมาชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งพอดีดกลับขึ้นไปอีกรอบมันก็ พลังหมดก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ลงมาอีกรอบก็ทะลุเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ลงมาล่าง แล้วก็สะสมพลังพุ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ท่านก็ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ก็ สูงสุดของเขาแล้วนะครับ คือจุดสูงสุดของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ไม่มี volume เข้านะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ ทุกท่านครับ ราคาก็จะ sideway ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอ พิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าราคาจะ sideway ลงมา แล้วก็ชนเส้น2ละวัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะได้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับท่านนักทุนที่เคารพครับ นี่ก็คือตัวที่2นะครับ ตัว GPSC นะครับ ซึ่งตัว GPSC เรายังไม่ได้ดู F45 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปดูกันหน่อยนะครับ F45 นะครับ ดูใน F45 นะครับ ก็เข้าไปที่ News นะครับ เมนู New นะครับเลื่อนขึ้นไปหา คำว่า F45 นะครับ เพื่อจะดูนะครับว่าเขามีผลการดำเนินงานเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ทำกำไรได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องค่อยๆหาขึ้นไปนะครับ ในการดำเนินงานของ 3 ไตรมาสหรือ 9 เดือนที่ผ่านมานะครับ เราก็ต้องดู F45 นะครับว่าถ้าทำกำไรได้ต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไป แต่ถ้าเขายังคงทำกำไรขึ้นต่อไปไม่ได้ หรือ ไม่มี กำไรก็จะทำให้ราคานั้นย้อนกลับลงไปนะครับ ต้องดูนะครับ F45 ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ F45 นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เมื่อสักครู่แหมนึกว่าจะเป็น F45 นะครับ เมื่อสักครู่น่าจะเป็น F45 นะครับ ดู F45 หน่อยนะครับโอเคครับ มันเป็นภาษา F45 นะครับโอเคครับ มาดูผลการดำเนินงานของ GPSC นะครับ ผลการดำเนินงานนั้นปรากฏว่า ทำกำไรลดน้อยลงนะครับ จากปี 64 นั้นกำไรอยู่ที่ 6 ล้านนะครับกำไรอยู่ที่ 6 ล้านนะครับ แต่ปี 65 นั้นกำไรอยู่ที่ล้าน3นะครับ เมื่อเทียบทั้ง 2 ปีดูนะครับ ใน 6 เดือนที่ผ่านมานั้น ปี 64 ก็กำไรล้าน8นะครับ แล้วปี 65 ก็กำไรแค่ 300,000นะครับ หมายว่า กำไรน้อยกว่าปี 64 เยอะเลยนะครับ นั่นก็หมายว่าเป็นเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับสำหรับการดำเนินงานของตัว Global Power Energy นะครับหรือ GPSC นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ประเมินราคาได้ว่าราคามันก็จะค่อย sideway down ลงมานะครับ ก็ไปสอดคล้องกับราคาของกราฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราดูก็คือว่าตอนนี้ราคามันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย มัน overbought ไปเรียบร้อย ขึ้นไปที่ RSI ไปอยู่ที่ 74 เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาถัดมาก็คือราคาก็จะ มีโอกาสค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปโด่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องรอดูอีก 2-3 วันนะครับ ราคามันจะค่อยๆ โค้งลงไปด้านล่าง แล้วก็กดต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้สาเหตุที่เข้ามาเยอะ เพราะว่าเหมือนกับจะเป็นการส่งท้ายหรือเป็นการลากเม่าขึ้นไปติดดอยนะครับ เมื่อเม่ามาติดดอยเสร็จปุ๊บ เจ้าแล้วก็ประชาชนทั้งหลายก็ที่ไม่ใช่ดอยก็ ออกจากดอยไปแล้วชาว ต่างๆที่อยู่ที่เป็นแมงเม่าก็อยู่บนดอยต่อไป อันนี้ก็ท่านก็ระมัดระวังให้ดีนะครับในการลงทุนนะครับ ท่านอย่าไปเป็นชาวดอยนะครับ เมื่อท่านรู้อย่างนี้ ท่านก็ต้องหาทางที่จะทำกำไรและขาย พอขายออกเสร็จปุ๊บท่านก็ไม่ใช่ชาวดอย ท่านก็ยังมีหุ้นอีกตั้ง 700-800 ตัวที่ท่านต้องไปเลือกเข้า เราแนะนำว่าควรจะเข้าหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up นะครับ จังหวะ sideway up นั่นคืออะไร ก็คือ จังหวะที่กราฟนะครับ แล้วก็มี linear regression นั้น sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ จังหวะแบบนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะ sideway down นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ linear regression ก็คือตัวกรอบตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงไอ้สีเขียวกับสีแดงนี้ครับ มัน sideway down นะครับ แบบนี้เราไม่ควรไม่แนะนำให้ท่าน เก็บเข้าไว้ในพอร์ตนะครับ ท่านควรจะหาทางที่จะออกจากจุดตรงนี้นะครับ เมื่อมันขึ้นไปที่จุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็พิจารณาแล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้มันกำไร ท่านก็ควรจะออกหรือ rebalance พอร์ตตัวนี้ก็ได้เอาพอร์ต ก็เห็นว่าตัวนี้มันถ้าจากกิจกรรมหรือการดำเนินงานที่ผ่านมาขาดทุน หรือว่ามีกำไรน้อยลง ท่านก็ลองพิจารณา แต่ว่าตัวนี้ดีตรงที่เขามี EPS นะครับ แล้วก็มี yield นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี EP มี PE นั้นเยอะนะครับ ถ้าเกิดท่านคิดว่าน่าจะถือไว้เอาการปันผลนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดปันผลดี ท่านก็ต้องพิจารณาถึงตัวนี้ด้วยว่าเขามีปันผล ยังพอมีปันผลให้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งรีบออกไป อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับ อย่ามาเชื่อ channel นี้นะครับ เพราะ channel นี้ก็ตีติงจากราคาแล้วก็story ต่างๆที่เราเห็นนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านนักลงทุนพิจารณานะครับ ท่านนักลงทุนจะเป็นผู้พิจารณาเองนะครับ ก็ขอความกรุณาเชื่อตัวเองนะครับ จะลงทุนสังทีนะครับ เอาอีกตัวแล้วกันนะครับ ESSO นะครับ ESSO วันนี้บวกขึ้นไป 0.20 นะครับ บวกขึ้นไปถึง 20 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 12.10 ดูลักษณะทั่วไปก่อนนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ buy อยู่ที่ 50.92 ถือว่ามี การ buy ซื้อมากกว่า sell นะครับ แต่ว่า เขาตั้งรอไว้ที่ 2 ล้านนะครับ คือที่ 11.90 นะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็ตั้งกั้นตั้งเสนอขายไว้เต็มที่เลยที่ 3 ล้านแล้วก็ 1.5 ล้านนะครับ ซึ่งเหนือกว่าทางฝั่ง offer นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าดูแบบแนวแบบนี้ก็หมายว่าราคาจะค่อยๆมาทางฝั่ง offer นะครับ ก็เลยปิดสรุปสุดท้ายถ้าปิดแบบนี้ก็หมายความว่าราคาในเปิดในคราวหน้าก็จะมีโอกาสบวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนนี้เลยเราก็มาดูที่ผลการดำเนินงานก่อนเลยนะครับ ว่าเขาเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ เราต้องหาสำคัญคือ F45 นะครับ บทสรุปของการดำเนินงานนะครับ ก็คือนี่นะฮะ F45 นะครับ ก็คือสรุปผลการดำเนินงานของ3ไตรมาสล่าสุดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บก็จะออกมาให้ท่านเห็นว่า โอ้โหทำกำไรได้อย่างมโหฬารทีเดียวเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ถือว่า จะมี volume เข้าอย่างเยอะแน่นอนเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เมื่อปี 64 นะครับ 3 ไตรมาสปี 64 ทำกำไรไปแค่ 3 ล้านบาท แล้วก็ปี 65 ทำกำไรไปถึง 11 ล้านบาท และเมื่อเทียบกันกับ ของก่อนหน้านั้นก็คือว่าปี 64 เนี่ยทำกำไรไป 40,000 นะครับ ส่วนปี 65 นั้นดันขาดทุนไป 3 แล้วก็พลิกกลับมาทำกำไร ถือว่าพลิกกลับมาได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็เอสโซนี่ก็ถือว่าพลิกกลับขึ้นมาทำกำไรได้อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นราคาย่อมจะกลับขึ้นมาได้สวยงาม ก็คือจะต้อง sideway ขึ้นไปเรามาดูนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็คือทำกำไรยังไม่ขึ้น ถือว่ากำลังค่อยๆตีคืนฟื้นขึ้นมานะครับ โดยมี PE อยู่ที่ 3.5 เท่านะครับ 3.54 เท่า ก็ถือว่ามี PE น้อยทีเดียว แต่ว่า yield นั้นไม่มีนะครับ yield จริงๆต้องมีมากกว่า 0% ขึ้นไป 1% ขึ้นไปถึงจะถือว่าดีนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าเมื่อ yield ไม่มีแต่ว่ามี EPS อยู่ที่ 3.20 ก็ถือว่ามีการปันผลที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผล ก็ถือว่าปันผลได้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับ ESSO นะครับโอเคนะครับ ถ้าดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูราคาจากกราฟนะครับ เพื่อจะได้เห็นกันนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ แล้วก็มีโอกาสอย่างไรนะครับ เมื่อเราเข้ามาดูกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นจะค่อยๆเริ่มทำกำไรให้กับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะ เหมือนจะจังหวะเริ่มต้นขึ้นทำกำไรนะครับเพราะอะไรครับ เดี๋ยวจะลากให้ดูนะครับ เมื่อไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เมื่ออยู่ที่จุดสูงสุดเสร็จ มันก็จะค่อยๆลงมาที่ต่ำสุดนะครับ เมื่อมันมาที่ต่ำสุดเสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องการนะครับ คือเราซื้อที่ต่ำนะครับ เราซื้อที่ต่ำแล้วก็กัดฟันทนถือให้ราคามันพุ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ก็คือ linear regression ด้านบนสุดนะครับ ถึงตอนนั้นเราค่อยขายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนครับจะขายหรือไม่ขายก็อยู่ที่ท่านนะครับ แต่ว่ามันเป็นกำไรให้กับท่าน เสร็จแล้วเราก็ต้องดูที่ volume นะครับ แสดงว่า volume ช่วงนี้ถือว่าตัวเอสโซนั้นก็ทำกำไรกลับคืนจากขาดทุนอยู่ๆ เสร็จแล้วราคาพลิกกลับมาทำกำไรก็ถือว่าการบริหารงานนี้สุดยอดมากเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่ indicator แต่ละตัวนะครับ มี MACD นั้นก็อยู่ใกล้ๆเส้น Signal นะครับ แล้วก็ RSI ก็กำลังเริ่มสตาร์ทกลับขึ้นมาก็คืออยู่ที่ 43 ก็หมายว่าราคาทีนี้เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ RSI นั้นยังไม่ถึง 70 นะครับ ถ้าเกิดถึง 70 ปุ๊บ มันจะ ราคาก็จะตกลงมา แต่ว่าตรงนี้คือเป็นราคาพื้นฐานที่ราคาจะเพิ่มขึ้นไปและรีบทำกำไรนะครับ เพราะนั้นสวยงามนะครับ จังหวะนี้ทุกคนควรที่จะพิจารณานะครับ เข้าเก็งกำไรตรงนี้นะครับ แล้วก็แท่งเทียนตัวนี้นะครับ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็บ่งบอกว่าในวันถัดไปจะมีราคาเสมอตัวแล้วก็ถึงกับพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านได้เห็น คลิปในวันที่ 15 นี้นะครับ พรุ่งนี้ราคาจะพุ่งเพิ่มขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดท่านดูก่อนตลาดเปิดนะครับ เราก็จะแนะนำให้ท่านดังนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณานะครับ ว่ามันจะเข้าเขาหรือเปล่า ท่านจะเห็นว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่า ท่านก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองใช้เทคนิคแล้วก็ปรับแต่งปรับปรุงนะครับ ในจังหวะที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ และตัวนี้นะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้แน่นอนว่าเราต้องดู time frame week เพื่อกำหนดอนาคตนะครับ ในหลาย ๆ ตัวที่ผ่านมาเราไม่ได้ดู time frame week นะครับ แต่ตัวนี้นั้นเราต้องเข้ามาดู time frame week นะครับ เพราะว่าจังหวะของวันนั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปจริง ๆ นะครับ ตัวนี้เราก็จะเห็นจังหวะของมันนะครับ มันยังมีโอกาส เพราะว่าหลังจากที่มันลงมาต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ มันจะต้องมีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องรอดูดีๆนะครับว่าพอมันดีดกลับขึ้นไปชนเส้น200วันมันจะดีดลงมา แล้วก็คือมันต้องสะสมพลัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แนวโน้มของจังหวะของมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับไปที่ 15 บาทนะครับ แต่ว่าราคาเซ็ตต้องบวกขึ้นไปด้วยนะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ 1,620 นะครับ คือมันต้องคำนึงหลายๆส่วนนะครับ มันต้องคำนึงหลาย ๆ อย่างนะครับว่าเซ็ตอยู่ที่ 1,620 ถ้าเกิดเซ็ตขึ้นไปที่ตรงนี้ ราคาก็น่าจะอยู่ที่1,690 น่าจะเป็น 1,690 นะครับ 1,690 ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูให้ดีนะครับ เพราะว่า indicator ทุกตัวกำลังขยับเข้ามาอยู่ในโซนที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ เราก็เอาใจช่วยท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้ท่านนะครับ ได้เรียนให้ท่านทราบถึงการเก็งกำไรแล้วก็การดูราคาหุ้นแต่ละตัวนะครับ ตัวไหนขาดทุน ตัวไหนไม่ขาดทุน ตัวไหนที่เป็นจังหวะให้พอที่จะทำกำไรก็ พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ท่านก็ น่าจะมีไอเดียเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็ลองไปเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ เพราะว่า channel ของเรานั้นก็ไม่อยากจะชี้ชัดใดๆทั้งสิ้นนะครับให้กับทุกคนนะครับ เพราะว่ามันมีข้อกฎหมายนะครับว่าเราจะไม่เชียร์หุ้นหนึ่งหุ้นใดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้มาจากการดูโปรแกรม Aspenmobile นะครับนำมาตีแผ่แล้วเราก็เข้าไปค้นลึกไปเจาะไปเคาะ ไปดูว่าเขามีstory มี news ยังไงบ้าง แล้วก็มี มีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับ จากบริษัทของพวกนี้นะครับ เราก็ เรียนให้ท่านทราบทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับ ท่านก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกเป็นสมัครต่อครั้งก็เป็นเดือนละครั้งเดือนละครั้งไปเรื่อยๆนะครับ ท่านที่สมัครไปแล้วก็อย่าลืมกลับมาสมัครสมาชิกให้กับเราได้อีกนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันกับความเทคนิคต่างๆ หรือข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ก็สวัสดีครับ